เอาละเรียบร้อยโอ้โหจะแข่งอะไรยังนึกไม่ออกอยู่เลยนะเนี่ย
เรียบร้อย โอ้นี่เสื้อเสื้อโอ้น่ากลัว
แม่ต้นรายการนี่ธูปเทิมนี่ก็หูควันฟุ้งนี่ยังดับได้เลย
นะแต่ต้องน่ากลัวแง่เลยนะ
อ่ะพร้อมเลยนะ
อ่ะพร้อมนะคะเชิญเลยค่ะ
ไปที่โซดาสิงห์ครับ
อ่ะ มาถึงตรงนี้นะคะสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้โดยทุกหยดซ่าโซดาสิงค์ค่ะ
ดีละพวกเรามาดูใกล้ๆว่าวันนี้จะแข่งอะไรกัน
อ่ามาเลยค่ะเชิญเลย
จะดับเทียนหรือว่าจะจุดธูปหรือจะอะไรยังไงดี
ยังมองไม่ออก
จะจะแข่งยังไงดีฮะ
ขว้างมีดให้เข้าเป้าครับ
อันนี้นะ
ครับ
นะโอ้ย
เดี๋ยวนี้มีดเพียบเลยนะเนี่ย
เพิ่งเห็นว่ามีมีด
เป้าไหนฮะเป้านู้นหรือเป้านู้น แต่ตรงนี้เห็นอยู่แล้วล่ะมีเป้าอยู่หน้านี้ก็ต้องมีเป้ามาใช่ไหมเออต้องเอาเป้ามาเลยนะเอาเป้ามาแล้วครับ
เป้ายืนตามรูปนี่เหรอครับ
ขว้างเข้าจุดต่างๆห้าจุดนั้นครับ
โอ
อ๋อไอ้วงกล้มนั่นเหรอแล้วถ้าเกิด
ดูอยู่ทางบ้านน้องๆต้องระวังเลยนะฮะนี่คือการฝึกฝนอย่างดีแล้วจะเอามีดมาขว้างไม่ได้เลยนะ
เออ
ครับ
อันนี้ต้องถือว่าผู้ใหญ่ต้องแนะนำเลยนะอันนี้พูดด้วยความซีเรียสเลยทีเดียวนะเพราะว่านี่คือการฝึกฝนมันเป็นอย่างดีเพราะต้นรายการวันนี้ก็มีกำธูปดับธูปแล้วถือว่าอันนี้ห้ามเลียนแบบแม้กระทั่งคิดก็ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่านี่คือว่ามืออาชีพจริงๆมีคนยืนอยู่ทางด้านนี้ยื่นแขนใช่ไหมฮะยื่นแขนเป้าคือกลมๆนี่ใช่ไหมฮะ
อันตราย ครับ อือฮึ
ใช่ครับ
หนึ่งสอง
อ๋อ
สามสี่ห้า
ให้เข้าทั้งห้าเป้าให้ได้ครับ
เป้านี้กี่มีด
เป้าละสองมีดครับ
อู้ยเอามีเป้าคู่อีก
สิบมีดว่างั้น
ตกลงสอง สี่ หกแปด
สิบ
เก้าหรือสิบเอาผมว่าตรงนี้เอาอันเดียวพอ
สิบเอา ครับได้ครับ
อ่าเป็นเก้านะขว้างปกติด้วย ด้วยด้วยมีดอันนี้
ครับ
เปิดตานี่ใช่ไหม
ก็จะเปิดหรือปิดก็ได้ครับ
ยังมีปิดตาอีกเหรอ
ปิดตาอีก
ปิดตาใครปิดตาใคร
ปิดตา เป้าหรือปิดตาเรา
ปิดตาผมครับ
โอ้ย หนักเข้าไปอีก
พร้อมนะฮะอย่าพึ่งนะฮะรอคิวอย่างเดียวนะฮะรอคิวนะครับ รอคิวนะครับ เอานะครับทุกอย่างพร้อมนะครับ พร้อมนะครับทั้งหมดเก้ามีดนะครับพร้อม ไป โอ้โอ้โห
แม่นมาก
โอ้ยเอานะครับยังถูกถูกนะฮะยังถูกอยู่นะฮะผมผมไม่ได้ขาดนะฮะอันนี้ระดับล่างยังยังยังเหลืออีกหนึ่งนะครับปั๊บถูกนะครับ
แม่นแม่น โอ้ยแม่นมาก
โอ้โหเอาแล้วนะครับ อืมเอานะฮะ โอ้โห
โอ้ย
เอาแล้วนะครับ เอานะครับมาถึงระดับล่างนะฮะ โอ้โห เอานะฮะ หกแล้วนะครับ เจ็ด แปด สุดท้ายข้างบนครับสุดท้ายข้างบนครับโอ้โห ยิ้มเปิดตานะฮะยิ้มเปิดตานะครับอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว เปิดตาครับ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับ โอ้โห โอ้โห
ขนาดหลับตานะเนี่ย
ต้องถือว่า ถ้าเป็นจริงๆนะกับทางรายการนี่จริงๆแล้วรายการนี้ไม่สามารถทำตามคำของเจ้าตัวขอร้องได้เพราะแล้วเราทนความหวาดเสียวไม่ได้ต้องทำตามกติการายการขออนุญาตเดี๋ยวไปดูเองว่าทำอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า ไม่วันจะหวาดเสียวเกินไปครับ
เสียวเสียว
โอ้โหใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับหนึ่งนาทีเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห
แม่นจริงๆ
เอาละ
เราไม่กล้าดูเราต้องหันหลังกลัว
รอดมาได้แล้วนะชีวิตนะโชคดีนะ ทำบุญเยอะๆนะ อยู่กับเขานานยัง
นานไหม
ควรจะลาออกได้แล้วนะ ชีวิตจะได้ปลอดภัย โอ้โห น้องๆห้ามเล่นเลียนแบบใดๆเลยนะครับอันตรายมากๆเลยทีเดียวนะครับเอาละคราวนี้เข้าสู่เกมการแข่งขัน
ทำไง
เอาละ ของคุณครับเอางี้ดีกว่าง่ายๆเวลาเท่ากันดีกว่า
ได้ครับ
เวลาเท่ากันนะเวลาเท่ากัน ของทางด้านนี้เก้า เก้ามีด เก้ามีดของเขาจะเอาไงขวานหรือหอก
โอ้โห
เอาเป็นแบบเบาๆดีกว่ากติกาของเราเจาะรูดีกว่านะเจาะรู
รูอะไรอ่ะ
เจาะรูเนี่ยยื่นยืดแขนเหมือนกันแต่เจาะรูแล้วก็ให้ขว้างลูกบอลแล้วกัน
เออสบายสบายหน่อย
เหมือนกันเลยแต่อย่างนี้ ของเราเก้ามีดถึงเก้าไหมหรือไม่
เก้าเล่ม
ถึงจะมีเก้าลูกหรือสิบลูกก็ขอให้เข้าช่องละลูก
อ๋อเอาช่องละลูกพอเอาช่องละลูกพอเอาช่องละลูกพอ ครั้งที่หนึ่งหนึ่งคน
ครับ
มีคนยืนยืนเหมือนกัน
ครับ
ยืนเหมือนกันนะครั้งที่สองถ้าเกิดถ้าได้จบแต่ถ้าไม่ได้ครั้งที่สอง
ก็อาจจะให้เป็นสองคนครับ
สองคนช่วยกันเลยอ่าสองคนช่วยกันเลยได้หรือไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไหม อ่า ปิดตาขว้าง ช่องละหนึ่งลูกเท่านั้นเองได้สองครั้งอ่ะพี่ทรายก่อน
ไม่น่ามั่นใจไงไม่รู้
อ้าวอย่าพูดงั้นสิน้องชาย
อ้าวแต่เคยว่าทำได้ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าพี่สามคนเนี่ยดูไม่รักกันเลยก็น่าจะอยากปาลูกบอลใส่กัน
อ่าตกลงได้นะฮะเพชรครับ
ถ้าไม่ปิดตาเนี่ยผมว่าทำได้
เอออันนี้แปลก
นี้ปิดตาผมว่าทำไม่ได้
ไม่ได้ โอ้โหไม่เหมือนกันแล้วครับไม่เหมือนกันแล้วอันนี้คนสุดท้ายนี่ลำบากแล้วเพราะว่ามันมีทั้งได้ไม่ได้
ใช่คุณนานา
คือนานาไม่เชื่อความสามารถเลย ว่าจะทำได้แต่ขอตอบว่าทำได้ค่ะ
ไม่น่าชื่นใจเลย
บอกทำไม่ได้เดี๋ยวท้าแข่งรถเลย
เอาละต้องมีคนยืนนะฮะหนึ่งคนนะครับ และหนึ่งคนขว้างครับครั้งแรก
ใครจะยึดโอ้ยแบบพร้อมกันเลยนะ
ตบสไลแดง
โอ้โห
ตบสไลเอียงเชียว
โอ้โหแล้วปิดตาด้วย
แล้วถามจริง
เป้าตัวนี้เป้าใหญ่มาก
พร้อมปิดตานะหนึ่งนาทีนะครับต้องการห้าจุดเท่านั้นเองนะเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าแล้วผมจะบอกตำแหน่งให้นะครับพร้อมนะครับพร้อม ไปเอาละครับขวานะครับยังนะครับไม่เข้าครับไม่โดนครับขวาหน่อยขวาหน่อยเข้ามาแล้วหนึ่งครับเข้ามาแล้วหนึ่งครับหนึ่งหน้าข้างล่างเข้ามาแล้วครับข้างบนเข้ามาแล้วครับข้างบนได้แล้วข้างบนได้แล้วไปซ้ายไปซ้ายนะครับขวาได้แล้วขวาได้แล้วขวาได้แล้วซ้ายครับซ้ายครับเข้าครับเข้าครับเข้าแล้วเข้าแล้วเรือนบนเรือนบนเรือนบนเดียวซ้ายเดียวเรือนซ้ายเดียวซ้ายเดียวเรือนซ้ายเดียวซ้ายบนเดียวซ้ายเดียวซ้ายเดียวโอ้โห
ข้างบนอีกข้างบนอีก
ซ้ายอย่างเดียวนะครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับยังไม่เข้าครับไม่เข้าครับยังไม่เข้าครับ
อีกลูกเดียว
ลูกเดียวลูกเดียวไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าครับลูกเดียวลูกเดียวไม่เข้าครับไม่เข้าเดี๋ยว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 เลยเลยเลยถอยหน่อยถอยหน่อยเดี๋ยว
ข้างบนอีกซ้ายซ้ายซ้ายอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อย
เข้าครับเข้ามาอย่างเดียว
ซ้ายขึ้นบน
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับมั่วไปมั่วมาเข้าไปหมดแล้วครับ